ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวก็พุ่ง แอนนอนอู้บังหันละ อีกแล้ว มามายายแก่ให้ลงมา ด่าว่าเอ็นขวด ว่าเป็นยัง หาใส่กับว่าเห็นไหมเนาะก็เราไปใส่ที่ไหน
อย่างนั้นมือสกปรกอย่าไปทำอย่าไปทำกับหัวนมอย่างนั้นลูก
เมื่อวานเห็นเราเห็นอีใส่
เดี๋ยวมันไม่กินไม่ได้
เมื่อวานเห็นเราเห็นอีใส่
นี่ดิ
แถวแถวแถวกันเด้อ จะกินไหมคะใครจะกินนม ว่าไอ้นี่อยู่ไหนคุณ
นะไม่ได้นะ
หนู อยู่ในแอนดินซักมีหนูน่ะนี่เออ เพิ่นเอาไว้ คุณตาหาพัดลมมาให้แล้วขอบคุณค่ะ จ๋า โอโอเอาอูนอนออนอูไหนลูก
มายายพาไปนอน
อ๋อให้ยายอ๋อ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อก็ยายอุ้มเฮ้ย
โอ้ยจะไปเรียกเนาะจะไปเรียกยังเรียกคนนอน
ไอ้จันจ๋า ไอ้จันจ๋า ของใครนี่ของใคร จะหลับแล้วค่ะ น้องเพชรจะหลับแล้วยายเอานอนแล้ว อันนั้นยายรุนเอา อันนี้ยายแตนเอานะคะพอหลับแล้วก็จะเข้าห้องแอร์นะคะ บายบายนะคะอีหลานอนกันเด้อฟังเพลงไปพร้อม ฮ้อนอยู่ค่ะฮ้อนอยู่แต่ว่าก็หังมันมีโฮมใหม่มาเลยไข่อย่างน้อย คุณนะโฮม ต้นใหม่มันเลยเย็น แต่ขัดอยู่ขอนแก่นฮ้อนอีหลี มันมีแตะปูน แต่ยุงเสียฮ้อนกับพ่ออยู่อยู่ อีหลานอนกันเด้อจ้าคุณย่าคุณยายคุณป้าคุณอาทั้งหลายเด้อ อีหลานอนกันเด้อจ้า สู้ๆเด้อจ้าเด้อ